สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับ กับคลิปรีวิวบอนสีนะครับ บอนสีที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นบอนสีที่ผมก็ตกใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมเนาะ ในช่วงเดือนสิงหาคมราคาบอนสีตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่หลักร้อยหรือว่าแบบหลักพันต้นๆนะครับ แต่มาในเดือนกันยานี้นะครับ ราคาของเขา พุ่งสู่หลักหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นบอนสีที่มีความสวยงามมาก ใบพื้นสีแดง แล้วยังมีแอบมีด่างขาวๆปนเข้ามานะครับ อยากรู้ว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ดารานพรัตน์นะครับ ใบสวยมากๆนะครับ ให้ดูจากมุมบนก่อนนะฮะ จริงๆอ่ะสีเขาจริงๆนะครับ จะเป็นแดงอมชมพูนะครับ บางใบก็จะแดงสดนะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ หรือว่าจะเป็นด่างนะครับ เออ เป็นด่าง <laughs> ด่างสีขาวนะครับ ถ้าป้ายเขาจะเรียกสีแดงนะฮะ พื้นใบนะครับ พื้นใบของเขาเนี่ย จริงๆพื้นใบจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีด่างสีขาวหรือว่าสีเขียวเข้ามาปนนะครับ จะคล้ายๆกับปลาคาร์ฟเลยนะครับ เหมือนเลี้ยงปลาคาร์ฟเลยนะฮะ กระดูกนะครับ กระดูกใบจะเป็นสีเดียวกับพื้นใบนะครับ ก็คือสีแดง สีแดงสดเลยนะฮะ สังเกตว่ากระดูกเขาจะเป็นสีแดงสด นะครับ ในบริเวณพื้นใบนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นด่างก็จะเป็นสีตาม ตามที่เป็นสีด่างนะครับ หูของใบนะครับ หูของใบจะเป็นรูปหัวใจนะครับ นี่หูเขาสวยมาก เห็นไหม หูของใบเนี่ยลักษณะเป็นหูแบบใบกลมนะครับ แต่ว่าลักษณะใบของเขาทั้งใบเนี่ยคือเป็นใบยาว หูใบชิดสะดือเลยนะครับ ตรงนี้ สะดือก็เป็นสีเดียวกันกับกระดูกเลยนะฮะ มาดูที่ก้านใบ ก้านใบของเขานะครับ จะเป็นสีเขียวอมน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าเนี่ยอย่างต้นเนี้ยนะครับ ต้นที่ใหญ่กว่าจะเป็นสีออกน้ำตาลอมแดงไปเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ อุ้ยหลังใบสวยมากนะครับ หลังใบ หลังใบเนี่ยกระดูกหลังใบนี่สีสวยนะครับ นะสวยเนาะ มันไม่ได้แดงแค่ข้างบนมันแดงข้างล่างด้วยนะ หลังใบก็สวยนะครับทุกคน นี่ กระดูกหลังใบสวยมากนะครับ มาดูกันที่ใบใหม่ของเขานะครับ สวยมากทุกคนแบบ ละมุนเป็นสีชมพูแบบชมพูสดนะครับ ตัดกับสีชมพูอ่อนนะครับ ที่เป็นด่างนะฮะ สวยมากๆเลยอ่ะ เหมือนนมเย็น เหมือนปลาคาร์ฟสีชมพูอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่รู้ว่ามีใครชอบกินจักจั่นหรือเปล่านะครับ ที่ดูคลิปรีวิวบอนสีอยู่นี้นะครับ ช่วยมาจับจักจั่นไปจากสวนนี้ที <laughs> รีวิวทีไรนะครับ เสียงจักจั่นจะเข้ามาอยู่ในคลิปตลอดเลยนะครับ พอดูลักษณะใบส่วนใหญ่ของดารานพรัตน์นะครับ จะสมมาตรมากๆเลยนะฮะ ดูนะครับทุกคน เป็นใบโพนะครับ เป็นใบโพสวยงามสมมาตรมากๆนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของด่างที่เข้ามานะครับ ด่างสีเขียวนะครับ ตัวนี้ ด่างสีเขียวเขาก็จะทำให้ใบของเขาออกเป็นสีแดงเข้มจัดนะครับ ส่วนด่างสีขาวก็จะทำให้ใบของเขาเป็นสีแดงสดอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใบใหม่ด้วยแหละนะฮะ อันนี้เป็นใบใหม่ แล้วก็ใบเก่าๆ ก็จะเป็นสีสด เอ้ย สีเขียวเข้มนะฮะ ดารานพรัตน์เนี่ยนะครับ เป็นบอนสีนอกกระแส ซึ่งตั้งแต่ผมเริ่มเริ่มรู้จักกับบอนสีมานะครับ เดือนสองเดือนมานี้นะครับ แทบจะไม่เคยได้ยินชื่อดารานพรัตน์เลยนะครับ แต่พอมาเดือนนี้มันเข้าตาจริงๆนะ มันเข้าตาจริงๆหลายตัวนะครับ ที่ผมรีวิวไปนะครับ เอ่อ ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มมีกระแสแล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยราคาที่ที่พุ่งขึ้นนะนะฮะ ไม่ได้เป็นเพราะรีวิวผมนะ แต่เป็นเพราะว่ากระแสของเขาที่มีอยู่ในกลุ่มคนรักบอนสีด้วยกันนะครับ ทำให้ราคาเขาขึ้นมา อย่างตัวเนี้ยคนตามหาเยอะแล้วนะครับ ดารานพรัตน์เนี่ยนะฮะ เช่นเคยนะครับ บอนสีที่แบบนอกกระแสเนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึง เขาก็จะไม่ค่อยมีรีวิว ไม่ค่อยมีบทความเกี่ยวกับเขานะครับ ผมก็ไม่สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็คือรีวิวจากต้นไม้จริงๆที่เราเห็นนะครับ แล้วก็บอกลักษณะของเขาให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นเป็นบอนที่ไม่ได้ต้นใหญ่แล้วก็ไม่ได้ใบใหญ่มากนะครับ ก็จะฟอร์มกอ ถ้าเขาฟอร์มกอเต็มที่ก็ต้องสวยอะครับ สวยมาก ไม่ใช่สวยธรรมดาสวยมาก ไม่แปลกนะที่คนจะเริ่ม จะเริ่มหามาสะสมนะครับ แล้วก็พอหามาสะสมแล้วก็ราคาก็ดีดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นบอนสีนอกกระแสที่ราคาแรงอีกตัวหนึ่งนะฮะ อยากให้ทุกคนเห็นตอนโดนแดดนะ ดูสิ พอพอโดนแสงแดดแล้วสวยมาก <laughs> ไม่น่าเชื่อเลย เนี่ยนะฮะ สวยเนาะ พอโดนแดดเต็มๆแล้วสวยมากนะครับ ใบเขาค่อนข้างที่จะเป็นประกายขึ้นมานะครับ ใบเป็นใบมันนะฮะ แล้วก็รูปร่างลักษณะใบเป็นมันๆแบบมันๆหยาบๆนะ เนี่ยนะฮะ สะท้อนแสงนะครับทำให้มีความเปล่งประกายขึ้นมานะครับ อยากให้ดูชัดๆเลยดูสิ โอ้โหสวยมากนะครับ ดูเม็ดสีนะครับ ดูหนุนทรายของเขานะฮะ ระยิบระยับนะครับ สวยงามจริงๆ โอเค เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปรีวิวบอนสีดารานพรัตน์คลิปนี้นะครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ แต่ถ้าอยาก subscribe ก็กดตรงนี้เลย ดูคลิปต่อไปก็มุมด้านบนนะครับ เราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ